ดูกันให้ชัดๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเรานอนไม่พอ นอนน้อยแต่นอนนะใช้ไม่ได้อีกต่อไป เพราะร่างกายไม่ได้โอเคเสมอไป ถ้าเรายังไม่พักผ่อนสะสมไปเรื่อยๆ นอกจากหน้าพัง หมองคล้ำ สิวถามหาแล้ว สุขภาพภายในยังแย่ลงเรื่อยๆอีกด้วย จินมีเคสของเกรกและมิดที่ได้ทำการทดลองไม่นอนหลับเป็นเวลา 36 ชั่วโมงมาฝากทุกคนค่ะ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้าง จินได้ไปดูช่อง YouTube a s a p s i ของเกรกและมิด พวกเขาได้ทำการทดลองไม่นอนเป็นเวลา 36 ชั่วโมง โดยกฎในการทดลองครั้งนี้มีอยู่ว่า เขาสองคนจะต้องถ่ายรูปใบหน้าตัวเองทุกๆ 6 ชั่วโมง โดยไม่มีการแต่งหน้าใดๆ ห้ามนอนเด็ดขาด แต่จะอนุญาตให้ดื่มกาแฟในตอนเช้าได้ 14 ชั่วโมงแรกทุกอย่างยังเป็นไปตามกิจวัตรประจำวันปกติ ตื่นนอนตอน 8 โมง ทำงานแล้วก็ถ่ายรูปหน้าตัวเองเก็บไว้ พวกเขาพยายามหากิจกรรมต่างๆมาทำเพื่อไม่ให้ตัวเองหลับ เมื่อเวลาผ่านไป 19 ชั่วโมง มิดก็เริ่มบ่นว่ารู้สึกเหมือนสมองกำลังละลายเลย
I feel like I'm going crazy because now that we're done the podcast, my brain's slowly melting.
20 ชั่วโมงที่ไม่ได้นอนหลับผ่านไป มิดบอกว่าเขารู้สึกเพลียมาก แล้วก็รู้เลยว่ากระบวนการความคิดและการประมวลผลของเขาทำงานได้ช้าลงมากๆ พอผ่านไป 29 ชั่วโมง เกรกก็เริ่มพูดอย่างที่ต้องการไม่ได้ แค่จะพูดคำว่าภาพหลอนเขาก็ยังพูดผิด สื่อให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าสมองของพวกเขาเริ่มมีปัญหาแล้วจริงๆ และเมื่อครบ 36 ชั่วโมง และนี่คือใบหน้าของเกรกหลังจากไม่ได้นอนมา 36 ชั่วโมง หน้าของเกรกเหมือนคนกำลังร้องไห้ ซึ่งเขาไม่ได้ร้องไห้ เพียงแค่เขาไม่ได้นอน ในส่วนของมิดก็ไม่ต่างไปจากเกรกมากนัก ตามภาพคือเขามีอาการตาแดง และมีใบหน้าเหมือนคนเครียด หรือเพิ่งร้องไห้มา สรุปจากการทดลองของทั้งสองคนได้ว่า นอกจากจะทำให้ใบหน้าเปลี่ยนไป ดูโทรมหมองคล้ำขึ้นแล้ว ระบบสมองของพวกเขายังเริ่มมีปัญหาอีกด้วย เรียกได้ว่าสุขภาพภายในส่งผลต่อภายนอก หากเรานอนไม่เพียงพอ 7-9 ชั่วโมงต่อวัน เมื่อเรามีปัญหาการนอนไม่เพียงพอสะสมเรื่อยๆ อาจจะทำให้ร่างกายมีปัญหาตามมาเช่น ความจำแย่ลง อารมณ์แปรปรวน ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน ระดับความดันโลหิต และระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น มีปัญหาด้านความคิด ความเข้าใจ ประมวลผลสิ่งต่างๆได้แย่ลง มีโอกาสเสี่ยงอุบัติเหตุได้มากกว่าคนทั่วไป เสี่ยงเป็นโรคหัวใจ โรคเกี่ยวกับกระดูก เสี่ยงมีสมรรถภาพทางเพศเสื่อมถอย หากไม่อยากมีอาการเหล่านี้รีบปรับเวลานอนให้เป็นปกติกันนะคะ ในช่วงแรกอาจจะยากด้วยวิถีชีวิตประจำวันที่ไม่เอื้ออำนวย แต่ต้องค่อยๆปรับไปเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ และเพื่อนๆล่ะคะ นอนพอกันหรือเปล่า และถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของเราได้ทราบกันด้วยนะคะ จะได้สุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับจินคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ